สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการชุบโลหะนะครับ ในวันนี้จะทำการทดลองการชุบตะปูด้วยโลหะทองแดงนะครับ โดยอุปกรณ์นะครับก็จะมีหนึ่งมีโลหะทองแดงนะครับ สองมีตะปูนะครับ สามสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตครับ สี่มีโวลต์มิเตอร์ครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับจะมีอยู่ว่าให้นำสายสีดำนะครับที่เป็นขั้วแคโทดต่อเข้ากับสิ่งที่นำมาชุบนะครับ และสายสีแดงให้เป็นแอโนดให้ต่อเข้ากับสิ่งที่นำมาใช้ชุบนะครับ หลังจากนั้นให้จุ่มวัตถุทั้งสองลงในคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับ แล้วรอผลการทดลองประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เราจะสังเกตเห็นผลการทดลองได้นะ ก็คือจะมีโลหะทองแดงมาเคลือบติดที่ตะปูนะครับ นั่นเป็นเหตุผลเนื่องมาจากว่าเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ไอออนของโลหะจะรับอิเล็กตรอนจากวัตถุที่ติดอยู่กับขั้วแคโทดเกิดเป็นอะตอมของโลหะเคลือบบนผิวของสิ่งที่นำมาชุบนะครับ ขณะเดียวกันโลหะที่ขั้วแอโนดนะครับ หรือทองแดงนั้นจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันถ้าไอออนของโลหะละลายอยู่ในสารละลาย เพื่อชดเชยไอออนของโลหะที่เปลี่ยนไปเป็นอะตอมของโลหะ ขนาดขณะเดียวกัน ในขณะชุบนั้นจึงพบว่าโลหะที่ขั้วแอโนดกัดกร่อนไป แต่ที่ขั้วแคโทดมีโลหะเกาะเพิ่มครับ ทั้งหมดนี้มีหลักการดังนี้นะครับ สิ่งที่นำมาใช้ชุบในที่นี้นะครับ คือตะปูนะครับ จะนำมาไว้ที่ขั้วแคโทดนะครับ สิ่งที่ใช้ชุบนะครับ จะเป็นโลหะทองแดง จะนำมาไว้ที่ขั้วแอโนดนะครับ สารละลาย สารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้นะครับ จะต้องมีไอออนของโลหะชนิดเดียวกัน ที่เป็นขั้วแอโนดหรือขั้วของโลหะที่ใช้ชุบครับ ท้ายนี้นะครับ ถ้าต้องการชุบโลหะอื่นนะครับ ให้เอาโลหะที่ต้องการนำมาชุบนะครับ ไว้ที่ขั้วแคโทด เช่นกรณีนี้ครับ ถ้าเราต้องการชุบเหรียญ ก็นำเหรียญมาไว้ที่ขั้วแคโทดนะครับ ชุบเหรียญด้วยสังกะสีก็นำสังกะสีมาเป็นสิ่งที่ใช้ชุบนะครับนำสังกะสีมาไว้ที่ขั้วแอโนดนำเหรียญไว้ที่ขั้วแคโทดครับ ปฏิกิริยา ก็จะออกมาโดยที่สังกะสีจะไปเคลือบที่เหรียญนะครับ และสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่ต้องใช้นะครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่มีไอออนเหมือนกับสิ่งที่นำมาชุบนะครับ นั่นก็คือเป็นพวกจำพวกสังกะสีนะครับ ท้ายกลุ่มของพวกผมขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Your soul is mine.